นี่เปิดก่อนเลย 300
นี่ โอ้โหเอาแล้วตอนนี้กันอยู่กับเป่ยโตนี่คือแบบเลือดแบบปิ่มๆมาก
ตายมีคนตายอือ
เอาแล้วฮะตอนนี้หนิงกวง
อือ
อุ้ย
ผิดคนแรกเลยเหลือ3คนสุดท้ายครับมาดูกันดีกว่าว่าใครจะยืนสนามได้คนสุดท้าย
อุ้ยลงได้
หากใครสนใจที่อยากจะเติมเกม Genshin Impact วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ NOTY SHOP ร้านเติมเกมราคาถูกบริการรวดเร็วปลอดภัย หากใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย อย่าลืมนะครับ NOTY SHOP
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับและวันนี้ครับ Keqing Ganyu แล้วก็ไปเต๋อหนิงกวงเราทั้ง4คนนะครับจะมากำจัดบอส Beisht นะฮะหรือว่ามังกร3หัวนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับและวันนี้ครับเราอยู่กับพี่เบนซ์จากเพจ BBJ GamingPro ไปจาก Piper แล้วก็เนทจาก Neszie Gaming สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวิ
ครับผ ม สวัสดีน้องโต้งนะฮะ
เฮ้ย วันนี้นะฮะบอกเลยนะคะว่าพวกเราเนี่ย จะไปกำจัดบอสตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมังกรสามหัว แล้วคือถ้าสู้แบบปกติอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ปะมันก็จะไม่ใช่ช่อง TONGKUNG ไงเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ครับเราจะสู้ด้วยการถอด artifact นะฮะถอดเสื้อผ้า <laughs> ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ใช้อาวุธ1ดาวฮะ
ถอดแล้วโปแล้ว
เดี๋ยวให้ นี่ผมไม่ได้ใส่ artifact นะทุกคนให้ดูได้
นี่ถอดดูแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
แล้วก็อาวุธ1ดาวนะครับไหนทุกคนมาขอยืนยันหน่อยขอเปิดอาวุธมาเปิดอาวุธมากันอยู่
ดูโชว์อาวุธแล้วเนี่ย
ไหนหนึ่งกล้องไหนก็
อันนี้เลย
นี่ครับผมอาวุธหนึ่งดาวครับ
เอาสิเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
อาวุธหนึ่งดาวครับผม
<laughs> โอเค
เออ
เอางี้ละกันเดี๋ยว
ถอย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
โอ้ เดี๋ยวใจเย็นดิ
เออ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 
เดี๋ยวชักกันอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยมาถึงไม่ทันเริ่มจะฆ่ากันเองซะแล้วอ่ะเดี๋ยวกินอาหารก่อนจะต้องบอกอย่างนี้นะคะ
โอ้
ใช้ได้ไหมใช้อาหารได้ไหมหรือว่าห้ามใช้
ว่า ตอนแข่งใช่ไหมตอนเข้าไปแล้วอ่ะห้ามใช้อาหาร
วี
โอเค
ไว้
ห้ามใช้อาหารนะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
บันเทิงครับผม
งั้นทำเล่นให้เต็มก่อนละกัน
คุณพี่
ทำเรื่องให้เต็มก่อนโอเค
ไม่ใช่อัตราที่5%ครับมันจะติดไหมล่ะ
<laughs>
ครับก็คือว่าเดี๋ยวเรานะครับจะทำการเรียกว่าวัดกันเลยว่าใครตายเยอะสุด คนตายเยอะสุดคือแบบแพ้อะไรอย่างงี้ รักษาพลังชีวิตให้ได้มากที่สุดเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ประเภทฮิลด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารู้กันเลยว่าใครจะตายเป็นคนแรกปะ แน่นอนครับทีมผมนะผมจะอยู่กับทีมพี่เบนนะฮะ Keqing กับ Ganyu นะครับส่วนทางด้านของไปกับเนทครับจะเป็นเป้ยตกกับหนิงกวงนะฮะนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห
ข่มก่อนข่มข่มข่ม
อาจจะเล่นตลอดอ่ะเดี๋ยวเรา
ห้าวห้าวห้าวค่ะห้าว
แช่ซะเลยเนี่ยเดี๋ยวก็แช่ซะเลยเนี่ย
ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อ้าวเอามันมีกุญแจอีกเนาะลืมไปเลยอ่ะ
ใครจะติด cutscene ครับใครจะติด cutscene ครับ
เอาจริงดิ
<laughs>
มันจะมีคนติด cutscene หนึ่ง
ไม่โดนรอดรอดรอด
ว้ายไม่มีค่ะ
คนอ่ะ นี่เปิดก่อนเลย300
โอ้โห
เอาเลยสู้เลยเป็นกองเชียร์ให้เนสสู้มัน
ตาย ผมว่าไม่น่ารอดแล้ว
เนสสู้มัน
อุ้ยอุ้ยแล้วครึ่งหลอดเลยอ่ะมันเลงพี่ว่ะ
เนสสู้มัน
ฉันมีโล่ค่ะฉันมีเกราะป้องกัน
โอ้โห โอ้โหเลเวล70โอ้โหโอ้ตายแล้วตายแล้วไม่
อ้า
เนสมาตรงกลางเนสไปตรงกลาง
เราจะไม่ตายก่อน Ningguang กับ Ganyu คือแบบว่าเลือดปิ่มๆเหรอเด้อจะแพ้ปะน่ะจะแพ้ปะน่ะ <laughs> เอาละเอาละเอาละยังไง
มันจะผ่านยังไงวะเนี้ย
มุดน้ำหนีแล้ว
<laughs> มันจะผ่านยังไงวันนี้
โอ้โห
ตาย
นี่
โผล่ใส่
แล้วมันสองหัว
แน่
Keqing เลยโผล่ใส่
แล้วเนี่ย
Keqing ไปเลย
โอ้ไม่โดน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 อุ้ยสามหัวโอ้
สองหัวแล้ว โอ้ย
ว้า
เนสอย่าตายนะเนสอย่าตาย
เฮ้ยระวังระวังน้ำวนระวังน้ำวนระวังน้ำวนเฮ้ยเฮ้ยเออเออปาดไม่โดนด้วยอ่ะ
ได้อยู่
ตัวนี้อันตีเลยละกัน
อุ้ย มาแล้ว
นี่แน่พลาด
อุ้ยคนฝั่งนู้น5 ดาวมีอันติกันซีนเวอร์
เออโอ้เลือดไม่ลดเลย <laughs> เลือดคือแบบปิ่มมะ
แหว่งอยู่นิดเดียวเองเฮ้ยเนทเราแตกไม่ได้นะ
เนสเราทำรูปแบบ
เดี๋ยว
แล้วประเด็น
เราเน
พี่
รอดนะ
ส
โอ้ยระวัง
วะ
เนส
ไม่ใช่คือแบบว่าพี่ก็ลุ้นแทนเนทเหมือนกันไง
พี่อยู่ทีมผมพี่อยู่ทีมผม
เรียกว่าไง น้ำใจนักกีฬาน้ำใจนักกีฬา
โอ้ระวัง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 
นี่เลย
มีคนแตกมีคนแตกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตายมีคนตาย
เอาแล้วฮะตอนนี้หนิงกวงผิดคนแรกเลย
อุ้ย อุ้ยหลบได้
กันยู
แล้วมันเล็งแต่พี่อะดูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค
กันยู รักษาพลังชีวิตไว้กันยูโอ้ย
จะมาสู้กับตันเรือสลัดอย่างเราได้ไงนี่
โอ้โหตี คือเลือดมันลดได้แบบ damage สิฮะ เบามาก
damage หลักพันหลักร้อยกันอ่ะ
เฮ้ย เอาแล้วตอนนี้เห
มีคนหายนะครับผม
ลือ3คนสุดท้ายครับมาดูกันดีกว่าว่าใครจะยืนสนามได้คนสุดท้าย
ไปสู้ๆค่ะ
ได้เลยไม่ต้องห่วงผมนะนี่ นี่ก็เข้ามาเลย
ต้องยิงตรงกลาง
โอ้
นี่
หลบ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 
นี่นี่
นี่
นี่
โอ้ย
นี่ นี่นี่
โอ้ โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ตกโอ้
นี่อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้โหมันใช้ Hydro Pump Hydro Pump มันใช้
โอ้โอ้
Hydro Pump
โอ้ยเลือดครึ่งหลอดแล้วอะ
โหแย่แล้วเนทแย่แล้ว
กันยูตามมาเร็วค่ะกันยู
โอ้ตายแล้ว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 เอาแล้วตอนนี้กันอยู่กับเป่ยโตนี่คือแบบเลือดแบบปิ่มปิ่มมาก
เลือดเหลือ993อีกไม่ถึงพันเลย
โอ้โอ้ยมันพ่นไอมันพ่นไอนะ
เอาเลยดูดเลยดูดพี่โต้งเข้าไป
อ๋อ
เอ้ยมันดูด
เลยดูดพี่โต้งเลย
ไอ้หลบหลบหลบโอ้ยอ้าว
ดูด
นี่รอดว่ะ
ตายอ้าวมา
เย
ปั๊มโอ้ยยังได้อยู่
้
ไม่
แย่แล้ว
ยังได้อยู่
อะไรอะโดนเต็มเต็มเลยอะไม่นะเกมโถ่เอ้ย
ฮ่า
ไม่เป็นไรโต้งยังมีพี่ยังมีพี่
เออ
เรายังมีค่า
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้แล้วแม่งสามหัวมาแล้ว
ไหนอะอ๋อมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยหาตายเลย
เฮ้ยชนะ
มองไม่เห็น
อ้าวเฮ้ยมีคน
แล้ว
อ่ะ
ชนะแล้วเหรอเออ มีคน
มองไม่เห็นนะไปอ่ะเวอร์
เหลือเราเป็นคนสุดท้ายว่ะเอาว่ะทุกคน
เอาดิเดี๋ยวยิงสามหัวเธอสามหัวเฮ้ย
คนที่รอดคือต้องฆ่าให้ตายให้หมด
อันนี้นะฮะแล้วต่อไปครับกันยูกับจะกำจัดสามตัวนี้ครับผมกำจัดให้ได้นะพี่
การอยู่ฆ่าให้ตายนะคนเดียว
โอ้โหเนี่ยผมโดนท่าเนี้ย
ก็ MVP ไปเลย
โอ้ยแรงมากคิดละ600 700 <laughs> เราอย่าหาทำอีกนะครับกับการถอด artifact เปลี่ยนอาวุธอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
แค่ขำๆเฉยๆเนาะพอ
ยิงมันเลยคุณพี่
ใครเป็นคน
นั่นไงว่าแล้วโอ้โหโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้โห
ยังไงยังไงโอ้
เฮ้ย ปุ๊ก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 
โอ้โห คือจะจบเมื่อไหร่ <laughs> คือจะจบเมื่อไหร่แบบ
สามสี่
ดูมันแหว่งโอ้โหดูมันเล็งพี่คนเดียวโอ้โห
นี้ โอ้โหโอ้
โอ้โห
โห เอาละเอาละ
แล้วดูดิหัวสองเล็งต่อบ้าบอ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ว่าเรียบร้อย
เออ ตาย
โอเคครับทุกคน
ว้ายเรียบร้อย โอ้ตาย
อย่าหาทำนะฮะใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าหาทำนะครับกับการถอด artifact เปลี่ยนอาวุธนะไม่เอาไม่เอา
โอ้เมื่อกี้
โอเคครับทุกคนมารอบนี้นะครับพวกเราก็จัดเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ให้ทุกคนดูก่อน ผมจัดเต็มเลยรอบนี้อาวุธ artifact นะครับผม ให้ดูไปเลยว่า ไม่ตายแน่นอน เช่นเดิมครับห้ามกินอาหารนะทุกคนเวลาไปสู้กับบอสแต่เชื่อว่ารอบนี้คงแบบไม่มีใครกินอาหารหรอกแป๊บเดียวบอสคงตายแล้วแหละไปเริ่มเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปิดอยู่ไหนเปิดอยู่นู่นโอเคดีละโล่งใจได้ <laughs> มาพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะกดแล้วนะรอบนี้กดแล้วนะ3 2 1ไป ไหนมันอยู่ไหน
เริ่มเลย
มันอยู่ไหนโอ้ยข้างหลังข้างหลัง
นี่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โหดู damage ดู damage
ยัดไปเลยแบบจุกๆนี่แหน่
โอ้ ใครตายรอบนี้ถูกแบบว่าไม่ได้นะบอกเลย <laughs> ulti เลยละกัน
ว้า
โอ้ยโดน ทุกคนไป <laughs> เนี่ย
ว้า
อ่า
ไม่น่าพูดเองเลยเห็นไหมเอาอีกแล้วแล้วเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วย
คนเลือดแดง
เฮ้ยผมจะตายคนแรกหรอไม่จริงนะ
ตอนนี้เรายืนอยู่บนโขดหินอยู่คนเดียวนะครับผม
ยืนด้วยค่ะยืนด้วย
ปลอดภัย กดหินนี่ปลอดภัยนะผมปลอดภัยแต่มันมุดมาแล้วมันมุดมาแล้ว
โอเคจริงนะปลอดภัย
เรามาดูกันว่าเราจะโดนคนไหนว้ายไปแล้วเนี่ย
ว้ายไปแล้วว้าย
โอ้ หลบหลบเด้อหลบ
นั่นไงนั่นไงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
คิวโอ้ยโอ้ยมันพ่นน้ำมันพ่นน้ำโดนดูดมา
ทีบสังหารมัน เฮดช็อต
เออเปิดโตมีเคาน์เตอร์ไม่กลัวมาเลย
อันตีเลยละกัน
เข้ามาเลยนี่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 
เอามันเลยค่ะเอามันเลย
เอาดิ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 
นี่
นี่จ่ายไฟแรง
ต้องอย่างงั้น
อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งตัวไหนพลังมันหมดแล้วมันจะขึ้น
โอ้ ระวังระวังระวังฝนตกฝนตก
โอ้ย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 
อุ้ยเลือดผมน้อยสุดเลยอะทำไมอะทำไมเลือดผมต้องน้อยสุดเว้ยอะ อุ้ยมาแล้ว
ว้ายมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลบละเด้อหลบละเด้อ
อุ้ย
เคียนเคียนตีเคียนเคียนตี ตีละเด้อปับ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  อุ้ยอุ้ย
ดีนะเจ๊เป่ยมีโล่
เขาได้ตรงนี้แหละ
นี่เลยนี่เลย
ยังไงโอ้โหโอ้โห
อุ้ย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 
เลยคุณพี่
โอ
อุ้ย้
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย มา อติเลยครับอติเลยครับ
เออ
แล้วจบครับผม
เฮ้ย
โอ้ยดูดิดู damage พี่ดิเป็นล้านเป็นล้าน
เป็นล้านเลย
damage คนเดียว
สุดยอดสุดยอด
การยูโอพีเกิน
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับ Keqing Ganyu Beidou Ningguang นะครับเหล่าบรรดาสี่ตัวละครกำจัดบอสมังกรสามหัวนะโอ้โหเป็นไงบ้างทุกคนคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าหวังว่าจะชอบกันนะครับและวันนี้ครับพวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายคร
ผมบ๊ายบายจ้
ย บ๊าย
ับ
า
บายใจเย็
บ๊ายบายครับ
น
ไอ้พวกนี้
หนีสิรออะไร